As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet as a mouse, as big as a house. As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet as a mouse, as big as a house. As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet as a mouse, as big as a house. As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare.
สวัสดีครับกับผมนายกฤษดาเกตนินจะขออนุญาตแนะนำการใช้โปรแกรมระบบฝากขายรถยนต์มือสองออนไลน์สาขาวิชาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ครับ และนี่ก็คือเว็บไซต์ของสยามทูคาร์นะครับก็จะประกอบไปด้วย สมัครสมาชิกลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็คลิกเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ครับผมและนี่ก็คือหน้าหลักของเว็บไซต์สยามทูคาร์ .com นะครับ จะประกอบไปด้วยเมนูหลักๆอยู่ 5 เมนูนะครับเมนูที่ 1 ก็คือหน้าแรกนะครับ เมนูที่ 2 คือรู้จักเกี่ยวกับรถมือ2นะครับข้อ 3 ก็คือเกี่ยวกับสยามทูคาร์เมนูที่ 4 ก็รายงานสินค้าและเมนูสุดท้ายก็คือติดต่อสอบถามนะครับ ครับผมในส่วนของเมนูรู้จักเกี่ยวกับรถมือสองนะครับก็จะมีเมนูรอง อยู่ 3 เมนูนะครับเมนูที่ 1 ก็คือหลักการเลือกซื้อรถมือสองนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่7รายละเอียดนะครับก็อาทิเช่นนะครับการศึกษาหาข้อมูลนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ครับในเมนูต่อไปก็จะเป็น รถมือสองที่เราซื้อมาเนี่ยครับเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุหรือไม่เราจะรู้ได้ไงแล้วก็ คลิกเพื่อชม รายละเอียดนะครับ ก็จะมีการยกตัวอย่าง หรือวิธีการสังเกตง่ายๆครับผม ในส่วนของการ ดูแลรถมือสองนะครับเราก็จะมีวิธีการดูแลรถมือสองเช่นกันนะครับ ให้ท่านได้เลือกชมและเลือกปฏิบัติ ในส่วนของเกี่ยวกับสยามทูคาร์นะครับ จะเป็นการ บอกถึงประวัติคร่าวๆแล้วก็ที่อยู่ของ บริษัทนะครับว่าบริษัทตั้งอยู่ที่ไหนครับผม ต่อไปเป็นการแสดงรายงานสินค้านะครับการแสดงรายงานสินค้าเนี่ยเราจะบอก เป็นจำนวนสินค้าแต่ละประเภทครับว่า แต่ละประเภทมีจำนวนสินค้าเท่าไหร่นะครับเราจะแบ่งเป็น2แบบก็คือเป็นแสดงแบบตารางและแบบกราฟนะครับในส่วนของตารางก็จะแสดงเป็น ประมาณนี้ครับผม และการแสดงแบบกราฟนะครับ ก็จะแสดงเป็นแบบกราฟแท่งนะครับ ครับผม สวยงามครับผม และในส่วนของติดต่อสอบถามนะครับ ก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ แสดงความคิดเห็น โดยการ คลิกที่หัวข้อเรื่องนะครับ แล้วก็ แสดง ความคิดเห็นรายละเอียดที่เราต้องการที่จะแสดงความเห็นลงบนสู่เว็บไซต์ได้นะครับ ครับผมเมื่อเรา กรอกรายละเอียด และชื่อ ผู้แสดงความคิดเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการบันทึกหรือแสดงความคิดเห็น เราก็คลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ครับเมื่อเรา แสดงความคิดเห็นและ กดปุ่มตกลงเรียบร้อยแล้ว ความคิดเห็นของเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ ครับผมในส่วนของ สถานะการประกาศนะครับ ก็จะมีการประกาศ ของสมาชิกที่มาประกาศสินค้าไว้นะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือกชมเป็นยี่ห้อได้ครับอาทิเช่นนะครับ Mercedes-Benz นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกยี่ห้อรถนะครับ แล้วก็คลิกที่ค้นหานะครับ และนี่ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลของรถยี่ห้อ Mercedes-Benz นะครับ ครับผมและเมื่อผู้ใช้นะครับสนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์สยามทูคาร์ของเรานะครับ ก็ให้ทำการคลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ โดยการกรอกข้อมูลทั้ง 3 ส่วนให้ครบถ้วนนะครับ ครับและเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนทั้ง 3 ส่วนแล้วนะครับ ก็ให้ คลิกที่ปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและ เข้าใช้งานระบบให้โดยอัตโนมัตินะครับ ครับผมและเมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการ ล็อกอิน ให้อัตโนมัติครับ ก็คือ หน้าจอ นี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าจอของสมาชิก เว็บไซต์เรานะครับ ก็จะแสดงสถานะยินดีต้อนรับคุณ Santi Meesaunthong นะครับ ในส่วนของเมนูจะมีความคล้ายกับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ แต่ที่มีส่วนที่แตกต่างก็คือ สมาชิกสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านได้ แล้วก็ข้อมูลการประกาศสินค้าได้นะครับ แล้วก็ ประกาศที่มีอยู่ครับผม ในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะครับ เมื่อหากผู้ใช้ต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลในส่วนไหน ก็ทำการแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อย และเมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ ปุ่มครับผมเรียบร้อยนะครับ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลให้นะครับ หากเมื่อผู้ใช้ต้องการอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ผู้ใช้ ใส่รหัสผ่านเดิมเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ และรหัสผ่านใหม่นะครับ และการยืนยันรหัสผ่านใหม่ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้ คลิกที่ปุ่มยืนยันการบันทึกนะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รหัสผ่านใหม่ ครับผม และในส่วนของการ ประกาศนะครับ ก็ข้อมูลการประกาศสินค้า ตอนนี้ผู้ใช้ ที่เป็นสมาชิกยังไม่มีการเพิ่มสินค้านะครับ หากต้องการที่จะเพิ่มสินค้าให้คลิกที่เพิ่มสินค้าครับผม จากนั้นให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ครับผมและเมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนหมดทุก ข้อแล้วนะครับ ให้ทำการ คลิกที่ปุ่มตกลงเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ และนี่ก็จะเป็น ข้อมูลที่เราได้ทำการ เพิ่มสินค้าลดที่เราจะประกาศลงไปแล้วนะครับ และเราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ โดยการคลิกที่แก้ไข แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลงเพื่อเป็นการยืนยันการแก้ไขของเรานะครับ และเมื่อเราต้องการที่จะลบข้อมูลของเราทิ้งเราก็สามารถกดที่ปุ่มลบได้ครับผม ระบบก็จะทำการลบข้อมูลของเราออกจาก ฐานข้อมูล ต่อไปจะเป็นการเข้าใช้งานในส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ ให้ผู้ดูแลระบบกรอกชื่อผู้ใช้รหัสผ่านให้ครบถ้วนนะครับ ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วให้คลิกเข้าสู่ระบบได้เลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ ผู้ใช้ทั่วไปและสมาชิกนะครับ ในส่วนที่แตกต่างก็คือ ข้อมูลสมาชิกนะครับ เราสามารถที่จะจัดการได้นะครับ สามารถจัดการ จำกัดสิทธิผู้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลประกาศสินค้า จัดการแบรนด์สินค้าได้ แล้วก็จัดการข้อมูลที่เป็นกระทู้นะครับผม ครับผมในส่วนของข้อมูลสมาชิกนะครับ เราสามารถที่จะ ลบข้อมูลสมาชิกออกได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะ แก้ไขข้อมูลสมาชิกได้ด้วยครับ และเมื่อ เราแก้ไขข้อมูลสมาชิก ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดคลิกที่ปุ่ม เรียบร้อยนะครับ ระบบจะทำการ บันทึก ข้อมูลใหม่ครับผม ต่อไปเป็นส่วนของการจัดการจำกัดสิทธิ์ของผู้ใช้นะครับ ก็สามารถที่จะลบการกระทำครับ ก็คือความผิดจากการกระทำของผู้ร้องเรียนนะครับ ได้ครับผม แล้วก็ระงับผู้ใช้ได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มระงับ ระบบจะเปลี่ยนสถานะเป็นการระงับผู้ใช้นะครับ หากต้องการยกเลิกก็ให้คลิกที่ปุ่มยกเลิกการระงับครับผม ส่วนต่อไปจะเป็นการจัดการข้อมูลประกาศสินค้านะครับ การจัดการประกาศสินค้าเนี่ยสามารถที่จะจัดการได้ 3 แบบก็คือเพิ่มข้อมูลได้ครับผม แล้วก็แก้ไขข้อมูลแล้วก็ลบข้อมูล ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลนะครับ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลเหมือนกับสมาชิกครับผม ก็คือสมาชิกเป็นผู้ประกาศครับผม ในส่วนของการแก้ไขก็คือการแก้ไขข้อมูล ของสมาชิกหรือผู้ดูแลระบบที่เป็นผู้ที่เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่มตกลงนะครับ ต่อไปเป็นการจัดการแบรนด์สินค้านะครับ โดยสามารถที่จะเพิ่มแบรนด์สินค้าได้ทำการกรอกชื่อแบรนด์สินค้านะครับ ตามที่ต้องการ ครับผมในส่วนของการเพิ่มแบรนด์สินค้านะครับ ให้ทำการเพิ่มชื่อแบรนด์ลงไปนะครับ ในส่วนนี้เป็น Suzuki นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการคลิกที่ปุ่มเพิ่มครับผม ก็จะเป็นการเพิ่มแบรนด์สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรายการที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของแบรนด์สินค้านะครับ สามารถที่จะจัดการแบรนด์สินค้าได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะแก้ไขชื่อแบรนด์ได้นะครับ หากเราพิมพ์ผิดนะครับ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยให้กดที่แก้ไขนะครับ ครับผม และสามารถที่จะลบแบรนด์สินค้านั้นออกได้ด้วยนะครับ หากเราต้องการ ต่อไปเป็นส่วนของการจัดการข้อมูลกระทู้นะครับ ในส่วนของส่วนนี้ก็คือการจัดการในส่วนของการเพิกเฉยและลบกระทู้ออกนะครับ โดยการเพิกเฉยก็ให้คลิกที่ปุ่มเพิกเฉยนะครับ จะโชว์ไม่ถูกว่าเพิกเฉยข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับผม กับสามารถที่จะลบกระทู้นี้ออกได้นะครับ ครับผม กระผมขอจบการแนะนำการใช้งานโปรแกรมระบบฝากขายรถยนต์มือสองออนไลน์ สาขาวิชาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet.